ร่ำไห้ขอโทษ ยันไม่ได้แย่งด่านหน้า แพทย์หญิงร่ำไห้ รับเห็นแก่ตัวพาพี่สาวแม่ฉีดไฟเซอร์ ยันไม่ได้แย่งด่านหน้า จากประเด็นดราม่ารุนแรงในโลกออนไลน์ เมื่อแพทย์หญิงรายหนึ่ง ในโรงพยาบาลนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช พาญาติที่ไม่ใช่บุคลากรด่านหน้า มาฉีดวัคซีนไฟเซอร์ จนเกิดกระแสไม่พอใจและเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ต่อมานายแพทย์จรัสพงษ์สุกรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชยอมรับว่า มีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์โดสดังกล่าวให้กับพี่สาวกับแม่จริง ของแพทย์หญิงคนดังกล่าว แต่ฉีดให้พี่สาวส่วนแม่ยังไม่ได้ฉีด ซึ่งความคืบหน้าเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ที่โรงพยาบาลนพิตำ แพทย์หญิงกฤติยานีอายุ 21 ปี แพทย์ประจำโรงพยาบาลนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ตกเป็นข่าวได้เปิดเผยกับทางสื่อมวลชน ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันที่ 12 สิงหาคม ทางทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรด่านหน้า ต้องเดินทางไปช่วยที่โรงพยาบาลบุษราคัมจังหวัดนนทบุรี ทางโรงพยาบาลจึงได้เบิกวัคซีนมา 1 ขวด เพื่อทำการฉีดให้กับบุคลากรเป็นโดสที่ 3 จำนวนทุกคนที่จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลบุษราคัม โดยแพทย์หญิงกล่าวว่าหลังจากที่ฉีดครบแล้ว พบว่ามีวัคซีนเหลือก้นขวดที่จะต้องทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ในความคิดของตนก็น่าจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่าทิ้งขยะไป ต่อมาวันที่ 13 สิงหาคม ทางโรงพยาบาลนพิตำจะทำการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรด่านหน้าจำนวน 66 คน โดยเบิกวัคซีนมา 11 ขวด ในช่วงเวลา 13 นาฬิกา ตนได้เดินทางไปจุดที่ฉีดวัคซีน ถามทีมฉีดวัคซีนว่าวัคซีนเหลือก้นขวดบ้างไหม ทีมวัคซีนบอกว่าบางขวดก็เหลือ บางขวดก็ไม่เหลือ โดยวัคซีนที่เหลือโดสที่ 7 ก้นขวดนั้นไม่มีใครรับรองว่ามีคุณภาพหรือไม่ เขาจะไม่ฉีดให้ใคร เพราะอาจจะไม่ได้คุณภาพ หมอเลยถามว่าขวดที่เหลือหมอขอได้ไหม เพื่อที่ไปฉีดให้กับแม่และพี่สาว จึงโทรไปให้แม่และพี่สาวที่ช่วยงานในคลินิกมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าศาลา ขับรถพาแม่มาด้วย โดยบอกกับพี่สาวและแม่ว่ามีวัคซีนก้นขวดที่เขาทิ้งแล้วจะเอาไหมฉีดไหม พี่สาวบอกว่าเอาวัคซีนอะไรก็ได้ขอให้ได้ฉีด และด้วยความบริสุทธิ์ใจก็เอาวัคซีนที่เหลือก้นขวด ที่กำลังจะทิ้งขยะมาฉีดให้กับพี่สาวจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่แจ้งเรื่องไปที่ผอ.โรงพยาบาลให้ทราบ ท่านผอ.จึงสั่งระงับการฉีดวัคซีนให้กับบุคคลภายนอก ดังนั้นแม่จึงยังไม่ได้ฉีด ตามที่ได้เป็นข่าวว่าหมอเบียดบังเอาวัคซีนโดสที่ 6 ฉีดให้แม่นั้นไม่เป็นความจริง โดยแพทย์หญิงกฤติยานีกล่าวทั้งน้ำตาอีกว่าตนน้อยใจเสียใจมากที่เกิดเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้น และตัดสินใจยื่นใบลาออกและจะกลับไปบ้าน ทบทวนคิดว่าสิ่งที่หมอทำมันถูกไหม และชิงลาออกแบบนี้เราได้อะไรจากการลาออก ประกอบกับหมอที่โรงพยาบาลนพิตำก็มีน้อยมาก ส่วนหนึ่งต้องไปช่วยที่โรงพยาบาลบุษราคัมและยังจะต้องเปิดโรงพยาบาลสนามนพิตำซึ่งหมอออกมาจะมีหมอไม่เพียงพอ เพราะโรงพยาบาลขนาดเล็กมีหมอไม่กี่คน หากหมอออกไปอีกคนคงจะไม่มีใครช่วยเหลือในงานนี้ ล่าสุดจึงตัดสินใจกลับมาที่โรงพยาบาลและเอาใบลาออกกลับคืนมา ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ